สวัสดีค่ะ มาพบกับโบกุ้งออนทัวร์อีกแล้วจ้ะพี่น้องเด้อมื้อนี้กุ้งพามากินข้าวจ้ะ จ้าป้าป้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ของแซ่บเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดงานนำกินข้าวนำจ้ะ มาเด้อจ้ามื้อนี้โบกุ้งออนทัวร์สิพาพี่น้องมากิน ข้าวจ้า มื้อนี้มี ตำถั่วปีจ้ะพี่น้องยั่วๆจ้า แล้วก็ลาบเหนือจ้ะพี่น้องเขาเอิ้นก้อยขัวบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องแต่เขาเอิ้นว่าลาบเหนือว่าซั่น มันก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆเด้อจ้าเด้อแม่ตำปีก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เฮ้ย น้ำลายแตกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาจ้ามื้อนี้เฮ็ดงานนำเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานนำก็กินข้าวนำพี่น้องเบิ่ง รถก็ออกเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง แปดสิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโบกุ้งออนทัวร์เด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำเฮ็ดงานนำจ้า ตำถั่วปียั่วๆจ้า น้ำลายแตกเด้อจ้าพี่น้องเอามาอ้างพี่น้องจ้าโบกุ้งออนทัวร์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าพี่น้องเด้อ